อ่าเป็นแคนเลย โอ้โห ดูดิ แคนเดียวหมดเลยวะ โอ้ มาเป็นแคนเลย โอ้ my god โดนซะมั้งเนี่ย ฮะ เฮ้ย เปิดช่องแบบนี้ แสดงว่าเสรีปืนใหญ่อาจจะเป็นคนดู แต่ถ้าลงเมื่อไหร่เราก็จะ <laughs> ยิงเลย ยิงหมดทุกคนอะเบาๆนะ <laughs> มันหนักแน่เลยวะ <laughs> กูแพ้แน่เลย <laughs> ไม่รู้ดิความรู้สึกมันแบบ ไม่ได้อะไรเนอะแต่แบบความรู้สึกมันแบบเหมือนมันบอกบ่งบอกว่ากูจะแพ้ไงไม่รู้เนี่ย มา จะมาสู้ Power Ranger อย่างฉันเหรอ โฮโห ผมผู้ชมนะครับ โอเคเรารู้นะ ผู้ชมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาไง มาสิ อยู่ไหนวะเนี่ย สเต็ปดีด้วยนะ ผู้ชมอย่าบอกนะเว้ย อย่าโกงบอกเพื่อนนะเว้ย ว่าแล้วทำไมท้าหนึ่งหนึ่ง สเต็ปดีอยู่นะครับ สเต็ปดีเลยแหละ โอ้โห เสียงเพิ่มเลือดโคตรดัง กูปาแก๊สเลยแล้วกันอะ มาเด อยู่ข้างล่างฮะ ผมไม่มีไอเทมเพิ่มเลือดนะ เล่นแบบเพียวๆเลย เดี๋ยวก่อน ด่านเนี้ยบุกสมสี่สมห้าไม่ได้นะครับ มีคนคอมเมนต์บอกว่า เอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่บุกเลยอะอะไรอย่างงี้นะครับ บุก ถามว่าบุกอะบุกได้ไหมบุกได้ แต่จะบุกสมสี่สมห้ามันก็ไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ไงว่าเขาเกิดล่างหรือเกิดบน เนี่ย กูจะบุกอยู่แหละ แต่แม่งเกิดข้างบนเลยเนี่ย อยู่ไหนวะ ที่เดิมปะ <laughs> ปาแก๊สไปอะ เล่นเลือดได้ก็ต้องเล่นแก๊สได้ โอ้แต่แก๊สกูปาลงข้างล่าง จบแล้ว ได้อยู่ เจ็บ เจ็บแล้วล่ะว่าปั๊มเลือดแน่นอนดังเบื้อบ ไม่หรือเขาปั๊มไปแล้ววะ ไม่รู้อุ้ยโอ้โหเกิดไวร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห เล่นอย่างนี้ <laughs> ไม่สิมีไอเทมแบบนี้กูจะบุกยังไงวะเนี่ย แต่ด่านนี้มันไม่จำเป็นต้องบุกนะครับ แบบไหนก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย แบบว่าถ้าจะเล่นด่านเนี้ยนะ อืม เดี๋ยวจะมีคนไม่เชื่อไหมเนี่ยว่าสับสดอะไรเงี้ยสดๆ เกิดไหนอะมากูมาแล้ว เฮ้ยมันบอกปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่เชื่อใจนะเว้ยแต่มันมันเสียว <laughs> อยู่ข้างล่างเหรอ โอเค น่าจะเกิดล่างอีกรอบนะครับโอเคกูขึ้นบนเลยมา ได้เปรียบแล้ว อยู่ข้างล่างฮะ อ๋อ กลับเลย น่าจะเกิดบนนั่นไงว่าแล้วเชียว โหเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดยอดเลยว่ะ ไม่ไม่ใช่อะไรอ่ะมันไม่ทันให้เราตั้งตัวเลย <laughs> ใจเย็นพี่ชาย โอ้โหยังจะโดนอีกนะมุมนี้ผมกะแค่ยิง ดักเล่นๆเฉยๆ มาเดี๋ยวเราลองดันไปเลยดีกว่ามา คือจริงๆดันไปมันก็เสียเปรียบอยู่หรอก พี่สับกดปะครับเออเอาไงเดียสับกดคืออะไรวะ ก็ตั้งค่าปรับปุ่มปกติเดี๋ยวจะหาว่าไม่เชื่อโอ้ย <laughs> โอ้มัน มันทำอะไรเนี่ยมันโยกหัวด้วยอี กำลังจะตั้งค่ากำลังจะแบบยังไงอะจะถ่ายให้ดูว่าเออตั้งค่าตั้งค่าอยู่นะอะไรเงี้ย อืมแตกไป คมจริงๆ โอ้เหลือเหลือ สิบเจ็ด จะตายแล้ว จะตายแล้ว พิมพ์ห้าไปก่อน คือมันตอบได้แค่นี้ดูดิถ้าถ้าเรา มัวแต่พิมพ์อ่ะเราโดนแน่นอนเกิดไวมากอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นไอเทมเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์นะเผื่อ เผื่อผู้เล่นเก่ามาดูแล้วแบบงงว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันเกิดไวจังว่าอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวทำเป็นเครื่องบนก่อน รอรอรอ เกิน เอาพิมพ์อยู่เหรอวะ <laughs> นึกว่าจะบุก
Double kill.
อื ม อืม ดีนะกลับบ้าน
Helmet protection. Triple kill.
โอ้ยหน้ากากเด้ง โอ้
Chain killer.
โอเค อืม อยากบุกบ้างแหละแต่มัน ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย เกิดไวจนไม่รู้เลยว่าเกิดไหนอ่ะเอ้ายืนนิ่งยืนนิ่งอ่ะยืนนิ่งยืนนิ่ง อืมโยกเข้าจังหวะเราหรอผมหล่ออย่างเดียวเลย <laughs>
Double kill.
ก็ไม่ใช่ว่าหล่ออย่างเดียวหรอกครับแต่มันแบบไหนด้วยความที่แบบ มันน่าจะเกิดไวอ่ะและด่านนี้มันเป็นด่านแคบอ่ะ เออหัวแตก <laughs> แต่รวมๆเขาเล่นดีนะอันนี้ผมพูดจริงๆเขาเล่นดีนะครับสเต็ปใช้ได้เลยอะสเต็ปแบบไงสเต็ปหนึ่งหนึ่งเล่นดีเลยนะเนี่ย โอ้ ใจเย็น โอ้หน้ากากเด้ง อ่าแล้วต่อไปหัวแตกแล้วต่อไปหัวแตกแล้ว
Double kill.
อืมดีนะเขายิงผมไม่โดน อะไรวะ เจ็บ
Triple kill.
โอ้ย เกิดล่างเหรอวะ จะจะดันบ้างอะแต่ <laughs> คือกูจะดันบ้างอะแต่เขาเกิดไวมากเลย เฮ้ยอยู่อยู่กลางบ้านเราแน่เลยเฮ้ยไม่ใช่โอ้โห ฟังเสียงผิด เกิดไหนอีกอะรอบนี้ เกิดบนโอ้โหเรียบร้อย โอ้โดนแย่งปืนอย่าเอาปืนเราไปนะนั่นมันปืนเรา มาแล้วไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้ยังไม่รู้ นี่แน่โอ้ยเกิดเกิดไวเกิดไวเราต้องรีบหนีโอ้โอ้โอ้นั่นไงนั่นไง ไหนอะ
Double kill.
โยเข้าจังหวะแล้วเหรอ
Headshot.
โอเค เกิดล่างอีกมั้งเนี่ยใช่ไหม เกิดล่างปะ เฮ้ยเหมือนขึ้นไปทางขวาเลย เอ้าไม่ได้ตั้งใจยิง เอ้ยผมไม่ได้ตั้งใจ อะเดะอะเดะ
Blue team win.
โอ้กูเขวแล้วมันแค่ที่ยิงโดนเพื่อนอ่ะโอ้โหดีนะไม่ตายอ่ะถ้าตายแล้วมึงเอ้ย กูโดนด่าอีก <laughs> ยิงกูทำไมอะไรอย่างเงี้ย แม่งไม่ทันได้ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ใช่ผมเล่นตั้งปุ่มคลิกซ้ายขวาคิว แต่นายไม่มีโอกาสให้เราตั้งแบบยังไงอะเปิดตั้งค่าให้ดูเลยอ่ะเออ <laughs> คือนายไม่คือคือนายไวมาก คือนายแบบอือหือ คือเราแบบ ยังไงอะ เรากำลังเปิดปุ๊บนายเกิดปั๊บเลยนายแม่งเกิดไว